อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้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 ง ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ EYEYA Channel วันนี้นะคะป๊อปอายก็จะมา reaction เพลงของสปปลาวอีกแล้วนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็ reaction เพลงของสปปลาวติดกันเลยนะคะ ก็ของเขาดีจริงๆอ่ะ ประเทศเขาดีอ่ะ <laughs> เราจะไม่พลาดการ reaction เด็ดขาดนะคะทุกคน
Okay.
เพลงที่ป๊อปอายจะมา reaction วันนี้นะคะ เอ่อ ชื่อเพลงว่าต้นทุนชีวิตต่างกันของน้อง STS เจ็ดสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ป๊อปอายด้วยนะคะ แมวทำอะไรกันทุกคน ขึ้นคล่องกันเลยเมื่อกี้อยู่ข้างหลังอะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
แม้ดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่แห้งที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องหลอนหูแม้ดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่แห้งที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องหลอนหูอย่าไปสนอย่าไปคิดกับคำเว้าคนเหล่านั้นต้นทุนชีวิตของคนเฮามันต่างกันอนาคตยังยาวไกลอุปสรรคต้องฝ่าฟันถึงบ่แม้ในวันนี้ก็คงต้องมีในสักวันบ่มีไผที่จะเก่งในวันแรกที่ได้เกิดชีวิตนี้ต้องได้ลองต้องได้เห็นต้องได้เปิดมีเรื่องราวอีกหลากหลายมีทั้งชายมีทั้งเกิร์ลทุกๆอย่างมีความหมายบ่เข้าใจให้ไปเสิร์ชบางคนบ่เข้าใจและเบิ่งตัวคอยเป็นสิ่งแปลกเรื่องราวที่ผ่านมาโศกสตาวลีแสดกฎระเบียบกติกาเมื่อถึงเวลาก็ต้องแหก
เนื้อหาเพลงเขาดีนะทุกคน โห ความหมายเพลงดีมาก
มันสิหนักเพียงหนักหนาเมื่อถึงเวลาก็ต้องแบกถ้าเจ็บป่วยไข้ให้กินยาและใช้เวลาเดียวก็หายทุกสิ่งอย่างที่ได้มาเมื่อถึงเวลาก็สลายถึงจะรวยจนล้นฟ้าเมื่อถึงเวลาก็ต้องตายใส่ชีวิตให้มีค่าและเจอจะมีความหมายเห็นดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่แห้งที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องหลอน
อึ้งเลยอะ หน้าน้องเขาก็เศร้าด้วยนะทุกคน
แม้ดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม้แห้งที่จะสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องหลอนหู บางคนก็บูลลี่ในสิ่งที่ข้อยกำลังทำนั้นมึงฮ้องเพลงหรือว่ามึงแรปหรือว่าตัวมึงกำลังลำ บางครั้งก็ใส่คำเก่าให้คนฟังนั้นได้จำ บางคนก็บ่มักแต่โตข้อยก็ต้องทำ อดีตเป็นจังใดก็ให้มันผ่านมันไปก่อนตอนที่เฮียนสันมอปลายมีแต่นอนแล้วก็นอนบ่ได้ฟังอธิบายเมื่อถึงเวลาก็พักผ่อน
น้องเขาเสื่อลงมาได้ดีนะทุกคน
ความหูคอยบ่หลายแต่สามารถแต่งเป็นก่อน Someone still don't like what they are doing now. My house is outside, not it in of the town. I don't want to fight anyone, I'm from Laos. Someone of Thailand, listen song of the Lao. ทุกคนต้องเคยผ่านคำดูถูกคนเว้าขวัญมีคนมักมีคนสม แล้วก็ต้องมีคนสั่ง สิ่งที่เฮาเคยผิดพลาดเก็บมาเป็นแห่งผลักดัน สิ่งที่เฮาควรดูแลก็คือพ่อแม่อยู่ทางหลัง
อืม เนื้อหาเพลงดีมากทุกคน
ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแรงที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องหลอน
ก็หลังจากที่ป๊อปอายได้ดูไปจนจบนะคะทุกคน ป๊อปอายอึ้งมากๆ ยอมรับว่าอึ้งอึ้งในทัศนคติของน้องคือมันดีมากๆอะทุกคน เด็กวัยนี้แล้วแต่งเพลงออกมาเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงทัศนคติของคนแต่งด้วยนะทุกคน คือแบบไม่มีแรงแต่ก็จะสู้อะไรเงี้ย ต่อให้มีคนบูลลี่หรือเงี้ย เฮ้ยทุกคน ทัศนคติของเด็กวัยนี้คือดีมากๆ ตอนที่พี่อายุเท่าน้องอะพี่ยังคิดไม่ได้เท่านี้ด้วยซ้ำเลยมั้ง เออ พี่ก็เป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะ แต่แบบมันก็มีช่วงที่แบบท้อมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ย อืม แล้วเพลงของน้องตอบโจทย์ของคนวัยทำงานมากๆเลยอะแบบว่าเฮ้ยต้องสู้ต้องสู้อะไรเงี้ย มันบอกให้ตัวเองต้องต้องสู้อะไรอย่างเงี้ย เออ น้องเก่งมากๆเลยอะป๊อปอายชอบมากเลยนะคะทุกคน เนื้อหาเพลงเขาก็ดี ส่วนเรื่องทำนองเนี่ยทำนองจะคล้ายๆกับรอบที่แล้ว เพลงก่อนของน้องนิดนึง แต่ก็แตกต่างไปจากเดิม
Okay.
คล้ายแต่แตกต่างไปจากเดิมนะคะทุกคน มุมภาพก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่กล้องจะหมุนๆขยับเขยื้อนอย่างเงี้ยป๊อปอายจะลายๆตานิดนึงแต่ก็ไม่มากหรอกค่ะป๊อปอายเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องชอบเนื้อหาเพลงของเขามากๆเลยอะฟังเพลงตั้งแต่ต้นจนจบป๊อปอายอึ้งมากๆเลยในเนื้อหาของเพลงเขาแต่งออกมาได้ดีอะแต่งออกมาคล้ายๆแบบคำกลกินใจเลยทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามน้องกันนะคะน้อง STS เจ็ดสิบสาม นะคะเพลงของเขาออกมาผูกกินใจมากๆเลยอ่ะ ชอบ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ วันนี้ป๊อปอายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจะลากันไปนะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ แล้วก็กดกระดิ่งแดงแดงเป็นกำลังใจให้ป๊อปอายในการทำคลิปต่อไปนะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแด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 ง เล่นมากไม่ดีเดี๋ยวโดนด่าเนาะ ป๊อปอายขอลาไปก่อนนะทุกคนวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ
Okay.